สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้ลุงอ่ำจะพาท่านผู้ชมไปดูต้นอะไร ตามไปดู สำหรับวันนี้นะครับ ต้นที่ลุงอ่ำจะพาไปดูนะเป็นพืชตระกูลหญ้าชนิดหนึ่ง นะ นั่นก็คือหญ้าตีนกา เรามาดูลักษณะเด่นของหญ้าตีนกานะครับหญ้าตีนกานี่จะขึ้นเป็นวัชพืชทั่วไป ลักษณะเด่นจะเป็นกอขึ้นเป็นกอนะครับ เป็นกอ ลักษณะเด่นอีกอันหนึ่งก็คือส่วนของตรงนี้ครับ ดอก จะเป็นแฉกๆแยกออกไปอย่างนี้นะครับ 4แฉกก็มี5แฉกก็มี แต่ลักษณะเด่น นี่จะมีตรงนี้ ก่อนจะถึงที่แยกข้างบนนะจะมีข้างล่างอยู่1อัน นี่คือลักษณะเด่นของหญ้าตีนกา เรามาดูสรรพคุณของหญ้าตีนกากันนะครับ ตามตำรากล่าวไว้ว่าหญ้าตีนกา ใช้ทั้งต้นมีสรรพคุณแก้ไข้พิษไข้กาฬ มีสรรพคุณบำรุงหัวใจด้วย นี่คือสรรพคุณของหญ้าตีนกา เป็นไงบ้างครับ ลุงอ่ำแนะนำ ให้พวกเรารู้จักหญ้าตีนกาในวันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามลุงอ่ำในวันพุธหน้า ในรายการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำได้ไหมสำหรับพุธนี้ลุงอ่ำต้องสวัสดีครับ